คุณผู้ชมครับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ของประเทศไทยนั้นยังคงสูงนะครับ 4,600 กว่าคนนะครับวันนี้ 4,600 กว่าคนก็แตะหลัก 5,000 เหมือนกันนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 36 คน เพราะฉะนั้น ทั้งที่ดูจากสถิติดูจากคลัสเตอร์ และปัจจัยแวดล้อมต่างๆไม่มีวี่แววหรอกครับว่าโควิดนั้นจะหมดไป มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ถามไถ่ผมเข้ามาว่ามองสถานการณ์อย่างไร ถ้าถามผมนะครับ โควิดไม่หมดไปแล้วครับจากประเทศไทย อยู่แบบนี้แหละครับ การที่ปิดแคมป์คนงานก็ดีจนกระทั่งเกิด คนงานจำนวนไม่น้อยนะครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแล้วนะครับ รีบเดินทางออกจากต่างจังหวัดเดี๋ยวก็เป็นภาวะเสี่ยงว่าจะเอาเชื้อเนี่ยไปติดที่ต่างจังหวัดเหมือนกรณีของ สงกรานต์ที่ผ่านมาหรือไม่ กรณีการ ห้ามนั่งในร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นร้านขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ โดยที่คุณวิษณุนะครับก็บอกว่าเป็นคำแนะนำของหมอเนื่องจากหมอกังวลว่าเวลานั่งกินข้าวเนี่ยจะถอดหน้ากาก อนามัย เป็นการคิดในมุมมองทางการแพทย์นะครับ คุณหมอไม่ผิดคุณหมอก็พิจารณาตามมุมมองทางการแพทย์แต่ เวลาเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันมีหลายปัจจัยให้ตัดสินใจ ถ้าชีวิตของคนตัดสินใจแค่เพียงหน้าเดียวแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย ก็คงไม่ใช่มนุษย์ผมกำลังจะบอกว่า หมอเขาแสดงทัศนะจากทฤษฎีของหมอ ก็ถ้าคุณนั่งในร้านคุณถอดหน้ากากคุณก็มีโอกาสติดอยู่แล้วใช่ครับ แต่เมื่อพิจารณาจากความเป็นจริง เอาสถิติศาสตร์ มา พูดกัน การระบาดในลักษณะคลัสเตอร์ในร้านอาหารเนี่ย เกิดขึ้นน้อยมาก แล้วก็มีลักษณะของร้านที่แตกต่างกันไปประเทศไทยเป็น เมืองขายของกิน ไม่ว่าท่านจะประกอบไม่ว่าท่านจะยากดีมีจนขนาดไหนท่านมีโอกาสประกอบอาชีพขายของกินได้ท่านสามารถเปิดร้านได้ ร้านข้าวต้มร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางท่านก็นับมี 3-4 โต๊ะนั่นแหละ ท่านก็นับ ร้านโจ๊กตอนเช้าท่านก็นับ ขึ้นมาเป็นร้านขนาดใหญ่หน่อยเอาแบบร้านบุฟเฟ่ สักประมาณ 10-20 โต๊ะท่านก็นับ และท่านก็นับร้านประเภทแบบนี้เหมือนร้านข้าวต้มเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนร้าน ลาบ เหมือนร้านอาหารตามสั่ง 2-3 โต๊ะท่านก็นับ บางร้านมีโต๊ะเดียวได้ซ้ำไปนะครับท่านก็นับ ท่านก็นับ และไปจนถึงร้านขนาดใหญ่ ท่านก็นับ จริงๆแล้วในโลกความเป็นจริงร้านทั้ง3ระดับเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ มันแตกต่างกัน เวลาผมพูดอยู่เสมอว่าเป็นการตัดสินใจโดยไม่สนใจความรู้สึกของพี่น้องประชาชน นี่คือตัวอย่างหนึ่งครับ ท่านสามารถทำงานให้ละเอียดกว่านี้ได้ ท่านสามารถทำงานให้ละเอียดกว่านี้ได้แต่ท่านเลือกที่จะทำงานแบบ รวบไปเลย ท่านเหมารวมหมดทุกร้านเป็นเหมือนกันหมด และจริงๆนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคุณผู้ชมครับ ที่มันเกิดการระบาด ในประเทศไทยเรามีบทเรียนมาจะ2 ปีอยู่แล้ว ท่านควรที่จะจัดระเบียบบรรดาร้านค้าท่านมีแอปถุงเงินท่านมีแอปเป๋าตังท่านมีหลายโครงการออกมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ท่านมองประชาชนโดยที่ไม่สนใจความรู้สึกสักเท่าไหร่ ถ้าท่านสนใจความรู้สึกท่านจะทำงานละเอียดกว่านี้เหมือนที่ผมบอกเลยครับ ร้านมันมีหลายลักษณะ เวลาพูดถึงคำว่าร้านอาหารเนี่ย ท่านพูดอย่างกับว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมันเป็นร้านอาหารแบบเดียวกันหมด ไม่เหมือนหรอกครับที่ผมยกตัวอย่างมา3ร้านเนี่ยนะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเท่านั้นเองจริงๆอาจจะสามารถแบ่งแยกย่อยไปได้มากกว่านี้ บางร้านอยู่ในซอยมีเก้าอี้มีโต๊ะตัวเดียว2ตัวเท่านั้นเนี่ยแต่ท่านตีร้านพวกนี้เนี่ยนะครับไปอยู่ในระดับเดียวกับภัตตาคารอะไรแบบนั้นหมด เพราะฉะนั้นประชาชน ก็จะได้รับผลกระทบ ทั้งที่ ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นด้วยกับหมอนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปเก่งกว่าหมอนะครับแต่คุณเข้าใจหรือเปล่า คุณสามารถทำงานให้มันละเอียดกว่านี้ได้ แต่เพราะคุณเป็นคนไม่ละเอียดอย่างนี้หรือเปล่าคุณเป็นคนไม่รอบคอบแบบนี้หรือเปล่า นะครับ ร้านในซอย ร้านลาบ มีโต๊ะพลาสติก โต๊ะเหล็กโต๊ะเดียว คนไปนั่งได้2คนที่มาด้วยกันนั่นแหละ ก็เต็มแล้วคนอื่นก็ไม่ได้นั่งแล้วก็มีเท่านั้น ท่านมองร้านพวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับโอ้โหระดับภัตตาคารมีเป็น หลายสิบโต๊ะหลายร้อยโต๊ะแบบนั้นเนี่ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน เนี่ยเวลาผมพูดเรื่องปากท้องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผมก็มักจะมีอารมณ์ผมพูดทุกครั้งนะครับแล้วผมยืนข้างชาวบ้านผมเป็นลูกหลานชาวบ้านคนหนึ่งผมไม่ปกปิด กำพืชตัวเองอยู่แล้วนะครับผมรู้ว่าผมเป็นใครและเวลาผมพูดเรื่องพวกนี้ผมก็จะค่อนข้างมีอารมณ์เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการติดเชื้อ ก็ว่าไป วันนี้ท่าน แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือที่หมอทวีสินออกมาบอกว่าเราต้องรีบทำคืนวันเสาร์วันอาทิตย์เลย ไม่งั้นถ้ามาประกาศวันอาทิตย์เนี่ยมันจะยิ่งกระชั้นชิดไปกันใหญ่ โทษนะครับ คุณทำอย่างกับว่าร้านลาบเนี่ยเป็นอาชญากร คุณทำอย่างกับว่าร้านพวกนี้เนี่ยเป็นแหล่งเพาะเชื้อ ร้านพวกนี้เป็นตัวอันตราย ต้องรีบบอกต้องรีบแจ้งเลย คุณทำอย่างกับว่าพวกเขาเนี่ยเป็น อะไรที่แย่สุดๆอ่ะ คุณคิดไปเองทั้งนั้นเนี่ยว่าร้านลาบเนี่ยเขาจะติดโควิดกันคุณคิดไปเองทั้งนั้นแหละว่าร้านข้าวต้มเนี่ยเล็กๆเนี่ย 2-3 โต๊ะเขาจะติดโควิดกัน นี่คือการทำงานที่ไม่สนใจความรู้สึกของประชาชนหรือเปล่า คุณทำอย่างกับว่า ถ้าเลื่อนมาตรการออกไปวันอังคารวันพุธเนี่ยมันไม่ได้แล้ว เลื่อนมาตรการออกไปสักวันหนึ่งวันอังคารวันพุธไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ยังไงมันก็ต้องเอาวันจันทร์นี่แหละกูสั่งแล้ว ท่านไม่คิดมุมกลับท่านไม่ได้คิดในความรู้สึกของชาวบ้านถ้าท่านคิดในความรู้สึกของชาวบ้านท่านอาจจะบอกว่า งั้นก็เลื่อนให้เขาไปเป็นวันอังคารวันพุธได้ไหม มันจะเป็นจะตายอะไรคุณผู้ชมครับ2 วัน กลับไม่ให้นั่งในร้านเนี่ย มันนั่งกันมาจะเป็นไม่รู้กี่วันแล้ว นะครับมันจะเลื่อนไปอีกสัก2 วัน โควิดระบาดมา3 เดือน ทำอย่างนี้เหมือนกับจะโทษร้านกับข้าวเลยนะครับ คุณก็แค่แก้ปัญหาง่ายๆคุณก็แค่ขยายเวลาให้เขาออกไปเป็นวันอังคารวันพุธ คุณทำแต่ว่าเขาเป็นตัวอันตรายอ่ะคุณเข้าใจหรือเปล่า คุณทำแต่ว่าเขาเป็นตัวอันตรายที่ต้องวันจันทร์คือวันจันทร์กูสั่งแล้ววันจันทร์มึงต้องวันจันทร์น่ะ และจริงๆคุณผู้ชมไปดูสภาพข้อเท็จจริงร้านอาหารพวกนี้ก็ไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้น ผมเข้าใจนะครับในความตั้งใจความทำงานแต่ผมก็ต้องยืนเคียงข้างชาวบ้าน ท่านจะบอกว่าท่านเหนื่อยผมก็ยืนยันว่าชาวบ้านเหนื่อยกว่าท่าน ท่านจะบอกว่าท่านรักประเทศไทยผมก็ว่าพี่น้องชาวบ้านก็รักแผ่นดินเกิดของเขาเนี่ยไม่น้อยไปกว่าท่าน เอาสิ คืออย่าไปพูดอะไรที่ทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองนั้นดีทุกอย่างตัวเองนั้นถูกทุกอย่าง คนอื่นสู้ตัวเองไม่ได้คนอื่นพยายามไม่เท่าตัวเองคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนเท่าตัวเอง ผมก็ยังยืนยันว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน เป็นกลุ่มคนที่ยากที่สุด เงินไม่มีมีแต่หนี้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงชีวิตไม่มีทางเลือกติดโควิดก็ไม่มีเตียง เข้าถึงวัคซีนก็ยาก คนที่ เหนื่อยที่สุด ที่บิ๊กป้อมบอกว่านายกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วผมก็จะบอกว่าชาวบ้านเหนื่อยจะตายอยู่แล้วยิ่งกว่าด้วย ชาวบ้านเหนื่อยจะตายอยู่แล้วไม่มีทางเลือกนายกรัฐมนตรีเหนื่อยก็มีทางเลือกครับชีวิตมีทางเลือกวันนี้จะกินข้าวอะไรวันนี้จะนอนตรงไหน วันนี้จะไปไหนจะแต่งเสื้อผ้าอะไร จะใช้เงินใช้ทองอย่างไร เกษียณแล้ววันข้างหน้าเลิกเป็นนายกจะออกแบบชีวิตแบบไหน ชีวิตมีทางเลือก ถ้าบอกว่านายกจะตายอยู่แล้วผมว่าชาวบ้านจะตายมากกว่า คุณไม่สนใจความรู้สึกของเขาเหมือนกับปากที่คุณพูดสักเท่าไหร่ ผมมั่นใจเพราะผมเป็นคนมายชาวบ้าน ถ้าคุณสนใจความรู้สึกเขา คุณมาบอกได้ยังไงว่าต้องรีบทำ ต้องรีบออกกลางดึก ถ้าออกวันอาทิตย์แล้วมันจะปรับตั้งตัวกันไม่ทัน โทษนะครับท่านทำอย่างเขาเป็นฆาตกรนะท่านทำกับร้านลาบร้านข้าวต้มร้านอะไรแบบเนี้ยเป็นตัวปัญหาของประเทศนี้ ที่ขยายออกไปสักวันหนึ่งไม่ได้2 วันไม่ได้กูต้องเอาวันนี้แหละต้องเอาวันนี้ให้ได้ ถ้าไม่ได้วันนี้ประเทศไทยจะชิบหายแล้ว ถ้าไม่ได้วันจันทร์เนี่ยประเทศไทยจะล่มสลายแล้วท่านทำอย่างกับว่ามันเป็นแบบนั้นน่ะ ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่หรอกครับคุณขยายให้เป็นวันอังคารวันพุธ ทำไมครับ ถ้าคนนั่งกินในร้านอีกสัก2 วันมันจะติดกันเป็นหมื่นอย่างนี้เหรอ มันไม่เคยมีคลัสเตอร์มาจากร้านเล็กๆพวกนี้สักที่ไหนอ่ะ ไม่มี ไม่งั้นโทษนะครับถ้าฉันใช้ตรรกะแบบนี้นะครับ พวกโรงงานไก่พวกโรงงานนู่นนี่นั่นของนายทุนขนาดใหญ่ท่านก็ปิดแบบนี้บ้างเดี๋ยว ท่านสั่งเลยสั่งแบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะคือกูจะเอาวันจันทร์อ่ะสมมุติว่ามันมีโรงงานหนึ่งอ่ะของนายทุนอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ มีคนติดคลัสเตอร์ชัดเจนมากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเสี่ยงกว่าร้านกับข้าวอีก คุณสั่งเด็ดขาดแบบนี้ให้ดูหน่อยสิกูจะเอาวันจันทร์อ่ะ กูจะสั่งมึงวันโทษนะครับวันนี้มีมึงมีกูเนี่ยเป็นภาษาชาวบ้านหน่อย กูจะบอกมึงตอนวันเสาร์ตอนไอ้วันอาทิตย์อ่ะตอนเที่ยงคืน แล้วโรงงานกูจะให้มึงปิดวันจันทร์ กูรอไม่ได้กูจะให้ปิดวันเนี้ยเหมือนกับร้านชาวบ้านเนี่ยให้ปิดเหมือนกัน ทำให้ดูหน่อยสิ ทำให้ดูหน่อยสิ เอาแบบเด็ดขาดแบบนี้เลยนะห้ามต่อรองห้ามมาเจรจาห้ามพูดห้ามจาอะไรทั้งนั้นให้ทำตามนี้เลย ผมย้ำนะที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย ผม ไม่ได้ไปคัดค้านในการออกคำสั่งนู่นนี่นั่นของสบคของ คุณหมอ แต่คุณหมอก็ต้องแคร์ความรู้สึกชาวบ้านบ้าง เมื่อวานนี้ผมส่งทีมข่าวไปสัมภาษณ์ ชาวบ้าน ทุกร้านเลย เราไล่ร้านเลยเอาร้านข้างทางก่อน พูดตาลอยบอกว่ามันฉุกละหุกรู้ไหมมันของมันอยู่ในตู้เย็นของมัน เห็นไหม ตาลอยไม่รู้จะทำยังไง ชาวบ้านคุณป้าคุณลุง ขึ้นไปหน่อยก็เป็นร้านย่างเนยเป็นร้านบุฟเฟ่ขนาดไซส์กลางๆอ่ะ เขาก็ เมื่อไม่กี่วันก็บอกว่า ให้เปิดได้ถึง5 ทุ่ม พอผ่านมาไม่กี่วันก็เอาอีกแล้ว เขาก็บอกว่าเขาท้อแล้ว หลังจากที่เขาสู้มาแล้วหลายรอบ หรือร้านขนาดใหญ่ ดาราครับคุณเปิ้ลนาคอนร้านเขามียอดขายเดือนหนึ่งก็เป็นล้านน่ะ ก็ถือว่าเป็นร้านขนาดใหญ่เขาก็บอกว่าก็ช็อก แต่ก็ต้องสู้ เนี่ยเราก็ไปเก็บข้อมูลเก็บความรู้สึกของคนทุกระดับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า มานำเสนอ ผมคิดว่ามันสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ได้ เช่นคุณก็เลื่อนไปเป็นวันอังคารเป็นวันพุธ ไปเป็นพฤหัส แค่นี้ แต่คุณทำกับเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นตัวปัญหาของประเทศเนี่ยคุณเข้าใจหรือเปล่าคือคุณจะเอาวันจันทร์คุณก็จะเอาวันจันทร์ แล้วคุณประกาศเที่ยงคืนวันเสาร์วันอาทิตย์ คุณจะเอาให้ได้เลยอ่ะ ได้อ้างว่ามันจะระบาดมันจะระบาดมันรอไม่ได้มันจะระบาดมันจะระบาดมันรอไม่ได้มันจะระบาดมันจะระบาดมันรอไม่ได้ คุณล้างสมองคนเนี่ย คุณพูดเหมือนกับว่ามันเกิดการระบาดในร้านอาหารในร้านกับข้าวเหล่านี้เยอะมากทั้งที่ไม่ใช่ คุณล้างสมองคนนี่ คุณสร้างจำเลยขึ้นมานี่ สร้างนะครับทั้งที่เขาไม่ได้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะเรียกร้อง ว่าจากนี้นะครับถ้ามีคลัสเตอร์โรงงานไหนก็ตามแต่ ห้างร้านไหนก็ตามแต่คุณช่วยสั่งปิดภายในวันเดียวแบบนี้ให้ดูแบบทุกครั้งเลยนะ เอาแบบนี้เลย คุณสั่งเลยคุณสั่งตอน เที่ยงคืนตีหนึ่งหรือคุณแต่คุณห้ามสั่งเกินวันนะ คุณต้องใช้มาตรฐานเหมือนกับชาวบ้านร้านค้าเนี่ย ผมยุคลกำลังจะตั้งคำถามว่า ถ้าเป็นนายทุนใหญ่คุณกล้าหรือเปล่า ถ้าเป็นนายทุนใหญ่ๆ แล้วคุณสั่งเขาภายในวันเดียวแบบนี้นะเอาให้ได้วันเดียวแบบนี้ แล้วคุณก็จะได้ให้เหตุผลเหมือนกันเนี่ย ว่าเพื่อป้องกันการระบาดมันรอไม่ได้แล้ว อย่าให้คำว่าอภิสิทธิ์ชนเนี่ยนะครับมัน ย่ำยีความรู้สึก ของพี่น้องคนไทยไปมากกว่านี้ ชาวบ้านนอนรอเตียงกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดสวติดโควิดเป็นไงอะ ดาราคนมีชื่อเสียงติดโควิดเป็นไงอะ ชาวบ้านก็รอไปสิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม เตียงนี่มันหากันยังไง นะครับ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่มาค้านทุกเรื่อง คุณทำให้มันละเมียดกว่านี้อีกสักนิดได้ครับ มันติดกันมา3 เดือนแล้วคุณจะมาอะไรวันจันทร์ วันเดียว คุณปู้ยี่ปู้ยำมันมา3 เดือนแล้ว คุณออกคำสั่งผิดพลาดมาตลอดทั้ง3 เดือนคุณขอโทษประชาชนไม่รู้จะกี่รอบแล้ว ไอ้ที่มันระบาดกันมา3 เดือนเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็น มีผลมาจากการออกคำสั่งและการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีด้วย เป็นมา3 เดือนแล้ว แล้วคุณจะมาอะไรกับวันเดียว นะครับ ให้ชาวบ้านเขา สู้กับโควิดเขาก็เหนื่อยติดก็ไม่รู้จะมีเตียงหรือเปล่าวัคซีนก็ไม่ได้ฉีด ให้ชาวบ้านเขา เหลือที่หายใจบ้างเถอะ นะ อย่าคิดจะบีบก็บีบหมดเลยอ่ะให้เขาได้มีที่ว่างในการหายใจบ้าง วัคซีนก็ไม่ได้ฉีดเตียงก็ไม่มี โควิดก็เสี่ยงเพราะชีวิตไม่ได้มีทางเลือกนี่ว่า work from home ไม่ได้นี่ว่า ต้องออกไปเสี่ยงโชคชะตา ยังมาบีบกันเรื่องหากินอีก คุณจะทำมันก็ทำได้แต่ให้คิดถึงหัวใจผมถึงใช้คำว่าคิดถึงความรู้สึกเขาบ้างได้ไหม คำว่าความรู้สึกนะ ถ้าคนเรามันคิดหรือว่าเป็นห่วงความรู้สึกกันสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเลื่อนไปเป็นวันอังคารวันพุธสักนิดหนึ่ง ความรู้สึกเขาเว้ย ความรู้สึกเขาและเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำอะไรผิด เขาไม่ใช่ทำอะไรผิดเลย แล้วก็ต้องยอมรับว่าความไม่มีประสิทธิภาพของภาครัฐในการจัดระเบียบพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา7 ปี ควรที่จะจัดระเบียบอะไรได้มากกว่านี้ ร้านอาหารแม่งมีตั้งหลายแบบคุณผู้ชมครับมีหลายแบบบางร้านโต๊ะเดียวคุณก็เหมาเป็นระดับเดียวกับภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยมัน นี่คือการทำงานที่ไม่สนใจความรู้สึกหรืออาจจะสนใจแต่สนใจไม่จริงอ่ะหรือสนใจไม่พอ ถ้าคุณคิดว่าพวกเขาเป็นพ่อแม่พี่น้องคุณคุณจะไม่ทำแบบนี้ คุณจะไม่บีบเขา จนเรียกว่าจะจนตรอกอยู่แล้ว คนพวกนี้น่าสงสารนะครับ ชาวบ้านเนี่ย ติดโควิดก็ไม่รู้จะมีเตียงหรือเปล่า โอกาสในการตรวจหาเชื้อ ก็น้อยเพราะไม่มีตังค์ วัคซีนก็ไม่มี แต่มาทำมาหากินก็ เอาแต่สั่งอีก โดยที่ไม่ได้สนใจ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมรู้สึกว่ามันควรทำได้ดีกว่านี้ มาตรการแบบนี้มันควรทำได้ดีกว่านี้ ขอบคุณครับ